นี่เอ๊ะฮัลโหลสวัสดีค่ะ มาต่อ EP 3แล้ววันนี้ อีตัวเสียงแจ๋นที่ปกติจะมานั่งโวยวายไม่อยู่นะคะ ติดต่อไม่ได้ ไม่รู้ด้วยเนื่องจากสาเหตุอะไรเลยพา อีเด็กใส่บิกินี่มาแทนค่ะ
น้องสาวคนสวย บ้า
เอาเด็กใส่บิกินี่แนะนำตัวค่ะ
เปิด สวัสดีค่ะชื่อหลิน บอกแค่นี้แหละ
อะไรวะ สั้นนะบางทีก็
บอก อุ้ยน่ากลัว
โอเค
เปิดเต็มจอดิ
เมื่อวาน ก็นี่ก็เต็มแล้ว โอเคแล้วโหมึงอะ
ไม่เอาอีกเต็มจอ
อีหลิวไออีหลินไม่ได้แล้วว่ะ
พูดได้เพราะ ปากไม่สวย
ปากไม่ดีก็ได้
ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่ห้องอะไรก็ไม่รู้เดินไปเดินมา
ใช
เด็กแม่งงง
่ เอ้ยไม่จำได้ว่า กูก็จำไม่ได้ว่ากูต้องทำอะไรบ้าง
game นี้ไม่เคยเล่นเพิ่งมาเพื่อจะอะไรเนี่ย
เพราะ เมื่อวาน
อะไรเนี่ยห้องสมุดรกชะมัดเลย
ขอโทษ แม่เดี๋ยวแม่ไม่ยอมเก็บบ้าน
โอ้ยผี
ผีค่ะผีไม่เคยเห็นผีหรอ
ไม่เคย
เยี่ยม เนี่ย
ตอนนี้เรากำลังมาที่ห้องนั่งเล่น มีรูป
มึงจะบอก
ผู้หญิงคนหนึ่ง
น้องหลินมึงจะบอกเขาให้หมดเลยใช่ไหมกูรู้สึกว่าจะเป็นอันนี้นะ
เราเป็นผู้บรรยายที่ดี
ที่น้องเจนบอกไว้ใช่ปะ นั่นไง
แหละ ผีโพไม่
หลังจากที่เราติดค้างกันมาเดินเมื่อวานกูเดินชุ่นอะ
แหละ
ไม่รู้จะไปไหนแม่งก็เดินไปมั่ววันนี้เราก็ได้อะไรบางอย่างมาแล้ว มันคือ
เย่ มีดนี่เอง เอ้ยไม่ใช่ เออ cutting knife ต้องออกเสียงให้ถูกต้อง
เอาไว้ทำอะไร
ต้องเรียกว่า cut อุ๊ยเลือด
เลือดค่ะบางทีมันก็มีตัวเป็ดให้ออกมาด้วยวันแรกที่กูเล่นกูเจอละ เสียดาย
โอ้โอ้ผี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 ตาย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 
ว้าย มึงอย่าเพิ่งแช่งดิกูยังเก่งพอ
อุ้ยผีผีตายตายตายเอ้ย
อีหลิน
เดินกลับไปมา
มึงนี่มาแล้วคือช่วยบิวอารมณ์กูได้เยอะเลยนะ
เย้ รอดแล้ว ตอนนี้นะคะ เรากำลังเดินไปที่ห้องอะไรก็ไม่รู้อ้อห้องล้างจานเอ้ยไม่ใช่
โอ้โห มึงทำอย่างกับว่าแบบ ล่าท้าผีอ่ะ
ขอเชิญคุณริวจิตสัมผัส เอ้ยไม่ใช่แล้วไม่มีผีเอ้ย
นี่ไงผีมาผี
หมาทำอะไรวะเนี่ย
ไว้อะไรให้น้องหลินที่โดนหมาแดกด้วยค่ะ
อาแมนเอ้ยผีอ้ายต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 ายเลือดเลือดเลือด
อีหลิน
อะไรวะ
หนักนะมึงอะ
ว้า ผี
มันให้เปล่า
มันเขียนว่า Father Matt นะคะ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า
เฮ้ยมันใช่เหรอ
ไม่ใช่อ่ะ
มันคนละเรื่องกันเลยนะ
<laughs> อะไรสักอย่าง Mad Father เหรอ
มีดเหรอ นั่นมันชื่อ game ปะ
ระวัง <laughs> เออไม่รู้เหมือนกัน น่ะเราก็เดินมาแล้วพรมสีแดง แต่ก่อนมันเป็นผ้าไหมที่ถักสีขาวแล้วแบบโปรยด้วยเลือด
มันใช่ไหมเนี่ยมันใช่ไหม
<laughs> เหมือนยายให้เขารู้ไง
รู้สึกว่าน้องหลินจะมั่วเรื่องนะคุณก็ไปหลิวเยอะจัง
ถ้าไม่มั่วก็ไม่ใช่หนีหน้าเอาพีพีพีมาแล้ว
มั่วแบบไหนใส่บิกินี่เหรอ
น่ากลัว อุบาทสีอะไรสีแดง
แล้วใครเป็นคนพูดวะ
ไม่รู้เหมือนกันโอ้ยออกนอกบ้านซอมบี้กัดคอแน่เลย
ซอมบี้มันอยู่ในบ้านไม่ได้อยู่นอกบ้าน
เออ มันตามออกมาได้
แล้วกูเดินมาอยู่ในบ้านมันยังไม่ตามกูเลยมันจะออกมาได้ไง
น่าน่าน่ามันมาแล้ว
ไม่เกี่ยว เสียง
หลินสามารถจับถึงวิญญาณมันได้ไม่ใช่ <laughs> เกี่ยวไหมวะไม่อะ มาแล้วเดินมาแล้วเลือดอีกแล้ว
ไม่ มีด นี่มันกล่องหอกอะไรเนี่ย
สวยงาม
มันต้องตัดเหรอโอ๊ยเอามีดตัดได้ป่าวะ เอามีดนั่นไง
ใช้น้ำมันตัดดูเอ้ย
น้ำมันเอายัดปากมึงอะน้ำมัน
<laughs> เอ้
ลื่นแน่
ย
ไฟแช็ก
Got empty later ไฟหมดอ่ะ
ไฟแช็ก
ก็นั่นแหละ
กูมีน้ำมันอยู่นะ
อุ้ยก็เข้าห้องน้ำ
เออมีน้ำมันอยู่ ใช่
ของน้อยอ่ะ
มันต้องใส่น้ำมันปะ อ๋อทีนี้เราก็จะไปเผาไอ้นั่นได้แล้วดิเฮ้ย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 
เฮ้ย น่ารักจังอ้ายมาแล้ว
เอากลับบ้านสักตัวไหมลูก
ไม่กลัวผีอ่ะ
นี่ไง
โอ้ยตัวอะไรนั่นน่ะ
ญาติโยมของน้องหลิน เฮ้ยน้องหลินกลับมาหาพี่เธอ
เฮ้ย เออ
น้องหลินสัญญาว่าจะใส่บิกินี่ให้พี่ดู
มัน ไม่ เนี่ยมันมีหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตัวมีแขนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบแขนนั่นแหละถูกแล้ว
ใช้อันไหนวะ อ๋อนี่ นี่คือสามารถเอาไปใช้สอนเด็กอนุบาลนับเลขได้เป็นอย่างดีเลยนะ
<laughs> โอ้ยต้องสอนเด็กมัธยม
เผาแม่งเลย
โอ้ยเดี๋ยวมันไม่กัดตายเหรอ
ไฟจุดไฟ ไฟจุดไฟก็จะเผามันอยู่นี่ไง ไปตายซะ
Yes
เอาจุดไฟ เอา
อ้ายตายแล้วอย่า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 อ้า
โป่ง
ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นอ้า ตายแล้ว อ้า
เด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  ฌาปนกิจศพ
ไว้อะไรแด่ผีซันผี
น้องเจนผู้จากไป
สาจ
ขณะ เราไม่สามารถติดต่อน้องเจนได้ไม่ว่าทางใดทางหนึ่งหรือแม้กระทั่งโทรไปมันก็ไม่รับโทรศัพท์แล้วเมื่อไหร่มันจะไปเนี่ยโอ้ เอา
ไปไปไปได้แล้ว
เอาแล้วนี่อะไรเนี่ยทำไมไม่เข้าไปอ่ะก็ฝังเสร็จแล้ว นั่นไง
กำเอาดำดำดำ
ดำ
เอ้ยเจอโอ่งอ่ะไม่ดูอ่ะเผื่อมีงู
องแฟนน้องแฟนเก่าน้องลินน่ะเหรอ
ทุเร
มาเรีย
ศ
มาเรีย
อุ้ยอุ้ยสวยอ่ะ
เป็นไง ไม่เป็นไรกูสบายดี
อ่ะ โอเค
มันบอก
เอสเคสมัย เออ
กูได้ยินเสียงร้อง
โอ้ยน่ารักจัง
จะไปช่วย อีสัตว์ตัวเองจะตายอยู่แล้วยังมันจะไปช่วย
เออ
อีนี่ก็จะตายอีกคนนึงอะ
ตาย
ทำไมไม่ตายแต่เมื่อกี้จะได้เผาไปพร้อมกันเลยมันเปลืองน้ำมันอะ
You You can go with that wood
ม
โอ้ยึมีคนส่งอะไรมา
งอ่านให้มันเป็นภาษาไทยเลยเถอะ
บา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  father
บลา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 
ฟา father แปลว่าพ่อ
เกิดอะไรขึ้นกับพ่อ
<laughs>
อ้าว
His wife she
เมีย
ตายแล้วแน่เลยอ่ะ
ก็อีนี่มันเป็นชู้กับไอ้นั่นไง กับพ่อของอีเนี่ย
เมียพี่วิชู
แม่กู
ใช่ไหมเนี่ย
ก็ประมาณนั้นนะแม่กูเหรอ
ตายเล่นต่อ
แม่กูไปทำอะไร ช่างมึงเถอะมึงก็ โอ้โหแม่งสาวขึ้น อุ้ยตาเลดแมนตาเลดแมน
อะไร Slender Man
มั่วแล้ว
เอ้ยไม่
มันเป็น
<laughs>
เซลแมน แต่กูเรียกมันซาเลดแมน
แล้วมันมาทำอะไรที่บ้าน โอ้ยหูเหมือนหนูเลยอ่ะ
มาเรีย ไปสักทีเถอะกูไม่อยากคุยกับมันในหัวโล้น
ด่ามาเลย
ไอหัวโล้น มาเรีย
คลิป
มาเรีย อะไรวะ
เงียบอ่ะ
มีอะไรด้วย
แต่อีจะ ร้องเพลงดีกว่า
มาให้มัน
เร็ว
จะร้องอ่ะก็ไม่ได้ว่าหรอกแต่ช่วยเลือกเพลงที่มันเข้ากับบรรยากาศหน่อยได้ไหมคะ
<laughs> ตา
โว้
อุ้ยผีผี
ป๊าป๊า
อุ้ย father หาศพพ่อตัวเองใช่ไหมเอาไม่ใช่เหรอ
อุ้ยตัวใหญ่ อุ้ยแม่อุ้ย
โอ
โอ้แม่แม่งหล้อนแม่เป็นอะไรทำไมแม่เป็นแบบนี้ ตอนแม่อยู่ในรูปในห้องยังสวยอยู่เลย
เอา
ทำไมตอนนี้ดูโหดเหี้ยม แลดูคล้ายฆาตกรโรคจิต
ในกล่องมันเป็นอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ยออนแล้ว
น้องเจนออนแล
เอ้อน้องเจนออนแล้วนะคะ
ว โอ้ย
มัน น้องเจน
ฉะนั้นคัดแป๊บนะคะเดี๋ยวเราจะไปลากเอาใครบางคนมาก่อน เดี๋ยวมา
บุยบุย แม่ไปไหนมา
โย่ตอนนี้น้องเจนก็มาแล้ว
ไป
เย่ตอนนี้มา
อะไร
เย้มีชีวิตรอดกลับมาด้วยขอโทษที่ฌาปนกิจ
แล้วนะคะ ศพไปแล้วนะคะ เมื่อกี้เราทำการฌาปนกิจไปแล้ว
<laughs> มันเป็นการเข้าใจผิดนะคะลืมเรื่องเมื่อกี้ไปซะ
<laughs>
โอเค คือตอนนี้น้อง
ก็
ฮะ
เออไม่มีอะไร
อู้วันนี้น้องเจนมาแนวแบบ
เศร้า
เอามาอีกแล้วสเลแมน
ต่อเลยค่ะ เราไปเล่นต่อกันดีกว่า เอ๊ะทำไมหน้าจอมืดคะ ไม่ทราบเหมือนกัน
เอ๊ะงั้นเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เอ้า
เจนไปแล้วนะคะ
ต่อ ไปไหน
ไม่รู้ กดวางไปแล้วนี่ใช่ปะ
เจน อะไรกันนี่ รู้สึกโลกนี้แม่งวิปลาส
เมื่อคิดให้ดีเรานี้ปลาเปิดหน้าจอ
หลิวเอ้ยหลินเจน
อะไร
เอ้ยหัว เดี๋ยว
อะไร
หัว แป๊บนะ มาเรียไปด้วยกันหน่อย มาเรีย
บรรยากาศให้มาก มีเสียงจิ้งจกร้องอีก โอ้โห แม่ง
เยี่ยม
เจ๋งอะ หาที่ไหนไม่มีนะคะ ที่นี่มีที่เดียว โอ้โห
นี่มันอะไรกันโอเคเดี๋ยวแป๊บ
ไม่เห็นน่ะ เอ้ย ไม่อัดอยู่ใช่ไหมเนี่ย
ก็อัดอยู่ไงอะไรของเธอเนี่ย
โอ้ย เห็นหน้า
นี่มัน อะไรเนี่ยแล้วก็ตรงนี้ก็มีหัว แห่แห่แห่ เดี๋ยวกูเตะกิ้งแม่งเลยมายืนมานี่
ต้องการอะไร
เว้ย โอ้ตัวกูอยู่ไหน มันหาตัวมันอะ แล้วไหนตัวมึงอะ มันอยู่ในนี้เปล่านี่ไง
เปิดในกล่อง อ้าย ตัวอะไรวะ
ไปไกลๆไอ้
แม่งหลอนนะนอนไม่หลับอ่ะ
อ๋อมันต้องพามาหาป่ะมันเดินตามเราป่ะ มานี่มานี่มานี่
เออ
มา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  อยู่นี่
โอ้โอ้
แล้วจะให้มันต่อกันยังไงอะ
ไม่ก็ เดินเข้าไปเลยอะ
อ๋อทางนี้ เหี้ยแม่งจะเล่น game อะไรเนี่ยฮะเดินวนไปวนมากัน
จับไหล่กัน
โอเคได้แล้ว
เอ๋
เหี้ยแม่งลำบาก
อะไรอะฟาวอิด
เจอแล้ว
แล้วมันจะวิ่งมาฆ่าเราแน่เลย
เฮ้ยอย่าพูดแบบนั้นดิ อ๋อรอเขาพูด
แน่นอนเอ้ยอุ้ยน่ากลัวมันหลอนน่ะ
จะ ใส่ก็ใส่ให้ตรงหน่อยไม่ได้ไงวะ
เพราะเดี๋ยวฝันร้ายอ่ะ <laughs>
โอ้โห
โอ้ได้แล้ว
แม่งทำไมทุกผีมันตอบแทนกันได้ ทำไมไม่ โอ้ยมึงอะไรเนี่ย ว้าว
<laughs>
มาหาใคร อ้าว
เอ้ยอ้าว วิ่งตามไป
มันดูเศร้าๆนะ ไม่เอาค่อยไปมันเผื่อมันจะเปิดได้
อืม โอ้ยน่าสงสาร
เอาหุยแม่งมี
อุ้ย
มืดไม่ใช่มีดมืด
เปิดอีกหน่อยน่ากลัวว่ะแบบเนี้ย
เนี่ยโอ้โหเสียงบันได น่ารักมากเลย แล้วฟุด
โอ่งสามใบ
เย่เปิดประตูได้แล้วประตูไหนเอ่ยอ๋อนี่ไง โอเคเรา save กันก่อน เดี๋ยวแม่งจะไม่อยู่ให้ save ได้ save เราก็จะสวย คือแล้วเราจะไปทางไหนกันต่อดีลิน
เราต้องตรงไปเหมือนเดิมทางมีไว้อ้ายตัวอะไรวะ
แคบ ก็คือตรงไปแล้วมันก็ไปที่เดิมไง
โอ่ง ตรงแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
อ๋อ
เลี้ยวเอ้ยตรงไปข้างหน้าเลี้ยวขวา
โอ๊ตเมื่อกี้ไม่ได้มาทางนี้เออใช่ เอาแล้วจะไปอีกทำไมเนี่ยโอ้ขึ้นขึ้นลงลง
โอ้
ไม่มีอะไร
อะไรวะ โอ้อีกแล้ว
อะไรอีก โอ้นี่ไงบันไดฉันเจอบันไดแล้วฉันจะได้ขึ้นไปตรงนู้น
โอ้
โอ้เย่พี่น้อง ชาวใต้
บอกแล้วเชื่อหลินหลินทำได้เย่ อ้าว
เรา save เก็บไว้ค่ะเผื่อเราตาย
โอ๊ยจะเลออะ
ทุเรศมากรอแป๊บเดี๋ยวมา
โอ้ยเจ๊อย่างงอนดีงอนแล้วเหลียวไม่สวยนะ
งอนอะไรไม่ได้งอน
เฮ้ยอย่าตีกันดิโหอะไรวะ
ไปอะไรวะ อยากตดอ่ะ
ทุเรศมากดิเดี๋ยวเลยเดี๋ยวตด เราจะ
เล่นเร็ว
ไปเอาบันไดไปต่อไงเฮ้ยผีไหม
อืม
ปวดหัวมากเลยอะตอนนี้ รู้สึกอยากนอน รู้สึกเมื่อคืนจำไม่ได้นอนนะ มัวแต่นั่งเล่นเกมบันไดบันไดบันได ต่อไป โหแม่งเฮียแม่งมึงเอาอะไรกาวอะไรต่อวะเนี่ย เนียนสนิท
อ้าวตอนนี้หลินพาน้องมา
อ๋อ
สารภาพเอ้ยแนะนำตัว <laughs> ริวแนะนำตัวอะไร
มึงจะเอาน้องมึงมาด้วยทำไม
บอกเลย
ให้
ให้ของ
อุ้ย
ไปไปมันอยากดูบิ๊กซีนีมาไปดูไป
เฮ้ยอะไรวะ
อยากมาก
โอ้ย
รอก่อน
จะดูหนังเว้ย
เดี๋ยวเราแป๊บนึง
โอเค
6 นาที
ตอนนี้ไม่ได้ไปถึงไหนแล้วคะคุณ
ถึงมันล้มด้วยความหวังกันอีกรอบนึงแล้ว
เตะตะตีดะเตะกะดะ
อายะ มันเอาเลื่อยมาเล่นพ่อมันก็ด่า เดี๋ยวขอโทษ
ดูผิดไปแล้ว
ใช่ผิดไปแล้ว
จุจุ นี่นะคะ cast game น้องหลินใส่บิกินี่โชว์เลยนะ
อ๋อ น้องหลินบิกินี่ cast เกมมิ่งเกมโชว์เลข
<laughs> cast game โชว์เลยนะ
เลื่อยแล้วใช้ยังไงวะเลื่อยอ่ะ
กดใช้จบ อุ๊ยอุ๊ยมีคน follow ใน Instagram ด้วยอ่ะ
อ๋อนี่ไง
ไอ้ไอ้ตาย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 
มึงเป็นโรคอะไรเนี่ย
โอ้
มึงไม่เคยโดน follow หรอ
ไม่อ่ะ follow เยอะ
เออ แล้วมึงจะร้องทำไมตื่นเต้น
ตื่นเต้นอ่ะตื่นเต้น
ไว้พี่เอกพี่ออย เขามา follow แล้วมึงค่อยมาบอกกูแล้วกัน กูไม่ตื่นเต้นกับใครทั้งนั้นทุย
พี่เอก follow ตั้งนานแล้ว ล้อเล่น
ทุยเถอะ
<laughs> พี่เอกนี่ไอดอลเลยใช่ไหม ยอด
มากมาย
อยากเห็นหน้าพี่เอกอ่ะ
ไปหาดูได้ตามร้านทั่ว โอ้ยตามร้านค้าทั่วไปเซฟ
ไม่มี
เหนื่อยปวดหัว วันนี้ นอนดึกไปนิดนึง งั้น
เบื่อจัง เอ้ย
เดี๋ยวหายปวดหัว ขอไป หลับก่อน เราตื่นมาค่อยมาอัด EP 4ต่อนะคะ EP 3พอแค่นี้แหละมันก็ไปได้ไกลแล้ว
อยากที่ บ้า บ้าบ้าบ้า
แล้วก็มีคนใกล้บ้าไปแล้วด้วยคนหนึ่ง ต้องรีบพาไป
อะไร
หาหมอ
คนสวยต่างหากทั้งสวยทั้งแบบ โคตรดีอ่ะ perfect
เราอาจคิดผิดนะคะ ที่พามันมาอวยตัวเอง่ในคลิป
ใช
cast game มันเป็นความผิดพลาดอย่างแรง
ไม่โอ๋ย
คิดว่า
มีไหมมานั่งอธิบายว่าพรมพื้นทำจากผ้าไหม ถักทอด้วยเลือดของคนที่ถักอะโถไม่มีหรอกมีที่ที่เดียว
คิดว่าอีกไม่นานนี้จะไม่มีตัวเพอร์เจอร์โผล่เข้ามาในคลิปอีกแล้วค่ะ
<laughs>
โอเค ต่อกันทันหน้าเอ้ย EP เอ้ยมันก็คือกันนี่หว่า ต่อกันคลิปหน้านะสวัสดีค่ะ
พี่บุยจุ๊บจุ๊บ
เออ น้องเจนอีกแล้วนะ
เออ
ดูเหมือนน้องเจนจะป่วยโอเคสวัสดีค่ะ